Avaly Channel สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับบิวอีกแล้วนะคะนี่รู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรมารีวิวของเล่นชื่อว่ามังกี้ลิงค่ะนี่ค่ะ อุ๊ยโถ
เอ้า <laughs> ไหนคะ ค่ะ
ก่อนจะไปรับชมดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นไปดูกันเลย นี่มันต้องไปที่วันนี้นี่
มันทำอะไรได้บ้างคะ
มันเป่าได้ด้วย เอ๊ะ
อ่ะมันจุ๊บได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่มันก่อนนิ้วได้ด้วย
มันทำอะไรได้อีกบ้างคะ
มันตดได้ด้วยค่ะ
มันอะไรนะคะ
มันตดค่ะ
มันตดเหรอคะ มันตดยังไงคะ ทำเบาๆสิคะ
กดแรงๆสิคะ
อ่า อ่าน้องจับตรงนี้ จับ อ่าจับค่ะ อ่ามันไม่ตด
แต่มันพูดได้เหรอเสียงตลกมากเมื่อกี้
ข้ามไปอย่างอื่นก่อนก็ได้ค่ะ มันทำอะไรได้อีกข้างคะ
มันสามารถลูบหัวได้ค่ะขนมันนิ่มมากแล้วก็ไปตรงไหนก็ได้
ทำอะไรได้อีกบ้างคะ
มันหัวเราะแล้วก็มันร้องเพลงได้ด้วยค่ะ มันร้องทำ
มันทำอะไรนะคะ
มันทำด้วยตัวเองได้ด้วย
ทำอะไรอะตัวเอง
มันสามารถร้องเพลง หรือว่าคุยคนเดียว หรือว่านี้ก็
คุยคนเดียว
แล้วมันสามารถเห็นไหมมันคุยคนเดียวอ่ะ
<laughs>
เออมันคุยคนเดียว
มันหลับได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่มัน
เดี๋ยวลองทำดูสิคะ มันหลับยังไงอะคะ
หลับตาสิไอ้แบ้
มันกลนได้ไหมอะ
ถ้าเราต้องถ้าอยากให้มันกลนอ่ะเราต้องรอให้มันหลับเอง
มันทำอะไรได้อีกบ้างคะ
มันหัวเราะ
หัวเราะ
มันหัวเราะด้วยตัวเองอ่ะ มันสามารถเล่นแบบนี้ มันมีหางอยู่ม้วนๆแบบนี้ มันมีเสียงเหมือนลิงของจริงเลยค่ะ อันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ